สวัสดีทุกคนและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับ ช่องที่พวกเรานั้นจะพูดกันทุกอย่างเกี่ยวกับหนังครับ ในวันนี้ครับ เราอยากจะพาทุกคนนั้นไปทำความรู้จักกับ Knull บิดาแห่ง venom และซิมไบโอตทุกตัว หลังจากที่พวกเรานะครับไปดู Venom The Last Dance มาแล้วนะครับ หลายๆคนรวมไปถึงผมด้วย เจอตัวละครตัวละครหนึ่งครับที่น่าสนใจมากและตัวละครนั้นมีชื่อว่า Knull ครับ ซึ่งโคตรเท่เลยครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือผมไม่รู้จักตัวละครนี้ครับ พูดตามจริงเลยคือผมไม่ใช่แฟน comic ครับ ก็เลยไม่รู้จักประวัติตัวละครพวกนี้นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ ผมเชื่อว่าบางคนเองก็อาจจะไม่ได้เป็นแฟน comic เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะพาทุกคนนั้น มาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้กันครับ และสำหรับใครนะครับที่รู้จักตัวละครนี้ดี ถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรไปนะครับ สามารถคอมเมนต์แล้วก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะมาทำความรู้จักกับตัวละคร Knull นะครับ เราต้องบอกกับทุกคนก่อนครับว่าตัวละครตัวนี้นั้นปรากฏตัวครั้งแรกใน comic ครับ Venom Volume สี่ นั่นเองครับ ถูกเอ่ยขึ้นในนามของเจ้าแห่งนรกและเทพเจ้าแห่งซิมไบโอต หากจะพูดถึงเรื่องราวของ Knull นะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยนู่นเลยครับ ก่อนจักรวาลกำเนิดขึ้นมา ณ ช่วงเวลานั้นนะครับ มีเพียงแค่ความมืด ความเงียบสงัด ไม่มีสิ่งใด พื้นที่อันดำมืดมิดและเวิ้งว้างนั้นเป็นของ Knull และแล้วในวันหนึ่งครับ ก็มีเหล่าเซเลเชียลเทพเจ้าระดับที่มีพลัง cosmic being พวกเขาเหล่านี้ครับ ก็มาทำลายความเงียบสงัดของ Knull พวกเขามาสร้างจักรวาลและความสว่างไสวในความมืดมิด และนั่นก็ทำให้พื้นที่ที่เงียบสงบของ Knull นั้น ก็ถูกเติมแต่งไว้ด้วยดวงดาวและจักรวาลมากมาย แต่สำหรับ Knull นั้น มันคือการบุกรุกและช่วงชิงดินแดนของเขาครับ เมื่อเป็นเช่นนั้น Knull ก็เลยบันดาลโทสะแสดงความเกรี้ยวกราดออกมาโดยการประกาศแสงยานุภาพว่านี่คืออาณาจักรของข้า มันไม่ได้ว่างเปล่า นรกของข้าก็ยังไม่สิ้น ไม่ได้เป็นรูกลวง ความไม่สิ้นสุดของดินแดนข้า ไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าจะทำลายและสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ความว่างเปล่านั้นคือลมหายใจ นรกก็มีฟัน และความมืดมิดเท่านั้นที่เติบโตในแสงสว่าง และหลังจากนั้นครับ นัลก็หยิบดาบขึ้นมาจากเงาของตัวของเขาเอง และตัดหัวสังหารเซเลเชียลไปได้หนึ่งตน แต่ก็ไม่สามารถต่อกรทั้งกลุ่มได้ครับทำให้ตัวของนัลนั้นถูกขับไล่ไปยังที่ที่มืดมิดและว่างเปล่า นับเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเซเลเชียลครับ ที่ปล่อยให้นัลนั้นรอดกลับมาได้ พอหลังจากที่นัลนั้นรอดไปได้ เขาก็เริ่มสร้างดาบเล่มนั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับด้วยเพลิงที่หลงเหลือจากเซเลเชียลเพื่อแก้แค้นจนทั้งห้องนั้นกังวานไปด้วยเสียงตีดาบ และดาบนั่นหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี มันคือซิมไบโอตตัวแรกนั่นเองครับ และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำไมซิมไบโอตถึงกลัวไฟและคลื่นเสียงครับ ความหวาดกลัวที่สืบทอดมาจากยุคบรรพบุรุษครับ ที่ตัวของพวกเขานั้นถูกตีเป็นดาบด้วยความร้อนจากเปลวไฟและเสียงตีดาบที่น่ากลัว ส่วนดาบที่นัลสร้างมานะครับ เขาเรียกกันว่าดาบสังหารเทพครับ หรือง่ายๆก็คือดาบที่สร้างมาจากซิมไบโอตตัวแรกนั่นเองครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นดาบที่ก่อตัวด้วยของเหลวที่เป็นสีดำครับ ผสมกับแดง ความยาวประมาณ สอง เมตร มีความสามารถในการตัดได้ทุกๆสรรพสิ่งครับ มันมีพลังอำนาจเทียบเท่ากับพระเจ้า ใช้สังหารเทพได้ทั้งจักรวาล หลังจากนั้นครับ นัลก็ได้สร้างกองทัพซิมไบโอตของเขาขึ้นมา ลุกลามไปยังดินแดนต่างๆ ซิมไบโอตจริงๆแล้วนะครับ เป็นเงาที่มีชีวิตครับ สามารถสัมผัสและจับต้องได้ มีรูปร่างเป็นของเหลวสีดำครับ มีความรู้สึกนึกคิดได้ และสามารถยึดร่างเข้าสิ่งต่างๆได้ ควบคุมสิ่งมีชีวิตต่างๆได้ พร้อมกับสามารถใช้ป้องกันและโจมตีในเวลาเดียวกันได้ด้วยเช่นกันครับ จำนวนของมันนะครับมีมากมายเลยครับ จนก่อตัวไปเป็นดวงดาวนะฮะ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อยู่ในจักรวาล เขาสามารถควบคุมพวกมันได้ และมองเห็นได้ รวมไปถึงได้ยินทุกๆอย่างผ่านเหล่าปรสิตพวกนั้นครับ โดยที่ตัวของเขาเองนั้นไม่ต้องขยับไปไหน นั่งควบคุมและสั่งการไกลๆอยู่ในระยะห่างนั่นเอง จนกระทั่งซิมไบโอตครับ เริ่มลุกลามไปยังโลก ชาวไวกิ้งได้ภาวนาให้เทพเจ้าของเขานั้นได้มาคุ้มครองพวกเขา และคงเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากตอนั่นเองครับ เมื่อทอเข้ามาครับ ทอก็เริ่มสังหารพวกซิมไบโอตพวกนี้ด้วยสายฟ้าของเขา การโจมตีเหล่านั้นทำให้การเชื่อมต่อของนัลและซิมไบโอตถูกตัดขาดครับ เหล่าซิมไบโอตพวกนี้ปลิวกระจัดกระจายและไปสิงร่างพวกเอเลี่ยนจากต่างดาวนะฮะ จนกระทั่งพวกเขานั้นเริ่มมีจิตใจที่ดี เริ่มเข้าใจคำว่าสิ่งที่ถูกต้องและผิด ทำให้พวกเขาเหล่านี้ครับ เริ่มเรียกตัวเองว่าคินทรา หรือซิมไบโอตที่หลุดออกมาเป็นยุคแรกๆนั่นเองครับ พวกเขาเหล่านี้เมื่อรู้เลยครับว่าการกระทำของนัลเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยต่อโลกอื่นๆเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงรวมตัวกัน แล้วก็ มาขัดขวางนัลครับ แม้พวกเขานั้นจะสามารถที่จะหลุดจากการควบคุมของนัลได้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถสังหารผู้สร้างตนเองขึ้นมาได้จริงๆครับ เขาทำได้เพียงแค่ต้องขังนัลเอาไว้ในใจกลางของตัวของพวกเขาเอง พวกคินทาเหล่านี้ครับ ก็เลยรวมตัวกันมากมาย และขังนัลเอาไว้ครับ เพื่อให้นัลนั้นไม่ไปฆ่าล้างบางจักรวาลไหนอีก และนี่คือประวัติคร่าวๆของนัลครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับว่าครินทาเนี่ยก็คือซิมไบโอตนะครับ พวกเขาเนี่ยก่อตัวและขังนัลเอาไว้นะครับ ขนาดใหญ่ประมาณดวงดาวดวงดาวหนึ่งเลยนั่นเองครับ แต่ถามว่าทำไมเรื่องราวของนัลเนี่ยโผล่มาใน The The Last Dance เนี่ยน้อยมาก ก็คือเอาจริงนะ คือน้อยจริง แต่เอาจริงๆเลยนะ ผมชอบตัวละครตัวนี้มาก อันนี้คือเรื่องราวที่ผมแบบหามาแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็เริ่มอ่าน comic เลยแบบเล็กๆน้อยๆเลยนะ แต่เท่าที่อ่านมานะ เอาตามจริงเลยคือโคตรเท่เลยครับนัลเนี่ยจริง เพราะว่าตอนแรกไม่ใช่อะไรเลยนะ ผมดูตัวละครนัลนะครับ และก็แบบคิดถึงไอ้ตัวละครวอลคราฟอะครับ ที่มันผมขาวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอออยากรู้ว่าประวัติของเขาเป็นยังไง แต่ยิ่งอ่านลึกๆแล้วเนี่ย ตัวละครนัลเนี่ยยิ่งแบบน่ากลัวและโคตรเท่มากๆ ก็เลยแบบเท่าที่รู้นะ แต่ณตรงนี้นะครับ บอกก่อนเลยนะว่าใครที่มีประวัติของนัลมากกว่านี้นะครับ หรือผมผิดพลาดอะไรไปนะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมชอบตัวละครนี้มากๆเลยนะฮะ รบกวนด้วยครับ แต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับ เรื่องราวของนัลเนี่ยผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆที่ไม่เคยฟังหรือมาฟังอีกอีกทีหนึ่งนะครับ จะชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ